หลังจากรับศีล 5แล้ว ถ้าทำผิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง จะมีผลทำให้ขาดศีลทั้ง 5 ข้อ หรือว่าขาดศีลเฉพาะข้อที่ทำผิดเท่านั้น ก็แต่ว่าผิดเฉพาะข้อเท่านั้นเอง เดี๋ยวนี้มีนักปราชญ์หลายคนมาตีความหมาย ถ้าสมาทานศีลอย่างนี้ถ้าขาดขาดหมด ถ้าสมาทานศีลอย่างนี้ขาดเป็นข้อใช่ไม่ใช่ การตีความมันผิดมันผิดพลาดมาก ไม่เกี่ยวกันเลย แล้วแยกแยะทำไมว่าผิดศีลรวมกันได้อย่างไร เราทำอะไรผิดมันก็ต้องผิดข้อนั่นไป มันขาดแต่ละข้อไปไม่ได้ขาดรวมกัน เพราะศีลแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนี่ยถ้าทำปาณาติบาตผิดที่ไปขาดตัวศีลตัวทินนาได้ยังไง เพราะเราไม่เคยลักนี่ มันต้องขาดเฉพาะตัวตัวไปนั่นเอง นี่คนตีความหมายอย่างนี้มันผิดพลาดมาก ทำให้คนเข้าใจไปเขไปการรักษาศีลตลอดเวลาไปหาตีความแยกแยะไปไม่มีสาระอะไรเลย ก็พระนั่นแหละเป็นตัวตีความตัวสำคัญ ไปตีทำไมตีไม่ถูกต้อง แต่ถ้าสมทานในรัฐถ้าว่าตามหลังพระเป็นตัวตัวไปปานาจะปาตาเวเหมือนเราว่าทุกวันนี้ หรือตีความไปว่าถ้าขาดตัวใดก็ ตัวหนึ่งก็ขาดไปเท่านั้นเองไม่ขาดหมดทั้งหมดนี่ตีความ ถ้าเจตนาเจรัตแต่ว่าเจตนาหั่งสีลังวทามิ เอาเฉพาะตัวคนเดียวไปสมาทานเอง ถ้าขาดขาดหมดไม่ใช่ ก็เหมือนกันนั่นแหละ คำว่าเจตนาวิรัตหมายถึงว่าเราเจตนาจะรักษาศีลตัวไหนตัวไหนก็ได้ ไม่เกี่ยวกัน นี่เรียกว่าศีลที่ว่ามาเนี่ยมันขาด ศีลตัวปานากับตัวปานาไปนั่นแหละตัวมุสายังมีอยู่ ไม่ได้ขาดพร้อมกันหรอก นี่การตีความมันผิดไปเขาพระเป็นคนสอนอย่างนี้อาตมาเคยได้ยินเหมือนกันเนี่ยคำอย่างนี้ สอง และในกรณีศีลแปดด้วยเหมือนกันนั่นแหละ ลักษณะเดียวกัน ไม่ได้ขาดพร้อมกันทั้งหมด ขาดไปเลยตัวหนึ่งนั่นเอง การรักษาศีลจะรักษาศีลข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ อยู่กับเราเจตนารักษา สาม และการรักษาศีลห้าจะรักษาเฉพาะวันพระหรือว่า ต้องรักษาศีลทุกวัน นี่อยู่กับเราอีกแหละ เราจะเอาหลักอย่างไรจะเอารักษาทั้งเป็นวันก็ได้เป็นเดือนเป็นปีก็ได้ หรือชีวิตหนึ่งก็ได้ ให้เราเลือกเองก็แล้วกันว่าเรามีความสามารถขนาดไหนพอจะรักษาศีลได้ต้องเลือกเอาเองให้มันเหมาะสม